หนูทักตั้งแต่เมื่อวานพี่ไม่อ่าน
อ่านไม่ทัน
มาไม่ถูก
ไลน์ใช่ไหม
ใช่เฟซค่ะ
อ๋อเฟซบุ๊ก
เพิ่งอ่านวันนี้
อ่ะ
เลี้ยงลูกนะ <laughs> โอ้โห
ลูกประมาณสามโลกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เขาจะ ให้โทรไปว่าราคาเท่าไหร่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้น
แจ้งไลน์
Channel นะครับและตอนนี้เราอยู่กันกับทุเรียนนะครับประจำตลาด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 นะครับ เอ่อ ร้านเครดิตรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบ ครับ ครับ กำลังลุ้นเลยกับทุเรียน มีลูกค้ามีทั้ง ลูกค้าที่มาจากที่ไกลๆนะครับเรามีไลน์แมนด้วยนะครับ
อ่า หมู่บ้านนักกีฬาพี่ อุดมสุขอะครับ จัดไปเที่ยวแบบไหน
เอากำลังทานเลยค่ะ
ใช่ใช่ไหม กำลังสุกมากจริง
เอาเนื้อกำลังทาน
เอาสุกพอดีผมก็เลยแบบนั้น ใหญ่ไปไหมพี่
เอาใหญ่เลยค่ะ
เอาใหญ่เลย
เอาใหญ่เลย
เอาใหญ่เลยโอ้โห
เอาใหญ่ๆเลย
จัดไป
นี่ใหญ่เลยครับอืม
นี่
อื้อหือ้
ลูกนี้โอ
อย่ารักร้องดังอึ้งเลยนะใหญ่จริง
ลูกนี้ นี่ๆดูให้ดูเนื้อก่อนนะ
ดูก่อนนะครับได้หรือเปล่า พี่ใส่ถุงลองลองจิ้มดู
ร้านทุเรียนครับ
เอาแข็งกว่านี้หน่อยอีกนิดนึงค่ะ
อีกลูกหรือว่า เอาลูกใหม่ใช่ไหม
พี่อยู่ไหนอ่ะครับ
ใช่ค่ะ เอาแข็งกว่านี้หน่อย
ได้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 
อ๋อครับ
ลูกค้าชอบเนื้อแบบไหนบอกได้ เนื้อแข็งหน่อยกับนอกนุ่ม
เอาเนื้อแบบไหน
ๆนี่ปกๆเลย
ในสุกพอดีกิน
เล็กมาหน่อยใช่เนาะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาสองลูกก็ได้
จ้า
ไม้อายาสิทธิ์
อืม
บอกได้ว่าเนื้อเป็นยังไง <laughs> ไม้อสิทธิ์
ลองดูก่อนพี่
อ๋อ
ปลาตาตาไหม โอ้ยอันนี้แข็ง
แข็งไปไว้นี่ก่อน
แข็งเลยค่ะอันนั้นอ่ะไม่นิ่มเลย งั้นหนูเอาอันนั้นแหละ แล้วก็เอาอีกลูกนึง
อ่ะ อ่ะเอาลูกนี้แล้วก็อีกลูกหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เออ มีทุเรียนเหลือแค่นี้แล้วนะครับวันนี้ <laughs> เหลือแค่บนนี้ มีลูกค้ามาจากที่ไหนอะครับ
อันนี้มาจากธัญญะค่ะ
โอ้ธัญญะเลยเหรอฮะ
แต่ว่าแวะไปส่งหลานที่ท่าเรือมาแล้วแล้วก็
โอ้โหท่าเรือมัน
อ๋อ โอ้โห
คนละทางเลยนะ
เก็บไปละ
กินมันยาก
ผู้ใด
กินมันหายาก
อันนี้ห้ามเหรอ
เออลงไว้ก่อน เดี๋ยวนะ
โอ้บกบกเลยหลวมๆเลย
อันนี้น่าจะสุก
ดูก่อนนะพี่นะให้ถูกใจนะครับ
ลูกนี้น่าจะสวยเลยหลวมๆเลย เนี่ยร่อนจริงด้วยสวยเลยว่าฟังเสียงนี่คือใช่เลย
สวย อืม
สองโลแปด
สองโลแปด
ดูลูกใหญ่นะแต่น้ำหนักไม่เยอะนะครับ
อืม แสดงว่าสุก ยิ่งสุกเนื้อมันจะยิ่งแบบเป็นนั้นนะ
สี่โลครึ่ง
รวมไป
ยิ่งสุกเปลือกเปลือกมันไอ้น้ำมันออกไประเหยออกไป
ใช่ฮะ ลูกนี้สี่โลครึ่งเอง
แกะเลยนะคะ
ถูกใจคน รักทุเรียนจริงๆครับคอทุเรียน
อืม
ต้องบอกเลยว่าร้านเฮียรักนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนดูครับ
หนึ่งพันหกร้อยหกบาทครับ
อืม
เนื้อสวย
สีนี่อลามเลย
ๆ
อืม
ทุเรียนไหมจ๊ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหลมลม
ลมแรงวันนี้
นี่
นี่ช่วงนี้นี่ขายแค่สองสามชั่วโมงหมดนะ <laughs> มาเกินบ่ายสามนี่เรียกว่าแทบไม่ได้นะ บ่ายสองกว่าก็หมดแล้วเรื่องนี้ก็ ใครอยากชิมต้องมาไวๆนะครับ รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกแยกสี่ นะครับ อยู่ตรงสี่แยกพอดีตรงข้ามกับเซเว่น อันนี้เฮียรักขายทุกวันนะครับ
ทุกวันจ้า
โอ้เหลืองอลามเลย ลูกใหญ่
อืมลูกใหญ่
นี่ลูกใหญ่
บางทีนี้แค่ยืนดูเฮียรักปอกนี่ก็เพลินแล้วนะ
เพลินแล้วแค่ดูเออ เวลาลูกค้ามารอนานๆครับดูยืนปอกนี่ก็รอได้เลยนะเพลิน
ใช่ เหมือนดูกายกรรม
<laughs>
โยนลูกทุเรียน
ต่อไปต้องมีโครงการแบบเอาเก้าอี้มาเรียงแล้วก็เก็บตั๋วนะครับยืนดูปอกทุเรียน ลูกค้ารอนะครับตอนนี้ก็ นะครับ ดูเฮียรักปอกทุเรียน
มา มาไกลๆกันทั้งนั้นนะเมื่อกี้มาจากไหนนะอุดมสุข นี่พี่ท่านนี้ก็มาจากธัญญะ <laughs> ปีที่แล้วนี่ลูกค้ามาจากสมุทรปราการก็มี
ปีนี้ยังไม่มา
ฮะ
ยังยัง
สมุทรปราการนี่มาเยอะ
ปีนี้ปีนี้ยังไม่มาใช่ไหม เห็นคนนั้นเขามาเขามาทุกปีใช่ไหมเนี่ย
มาทุกปีครับ
มาทีนึงก็ซื้อทีแบบสามสี่ลูกอ่ะ เอากลับไปแช่ตู้เย็น แช่ช่องฟรีซตักมาเป็นไอติมทุเรียน
เนี่ยเราคือพิมพ์ไทยไม่อยู่แล้ว
ฮัลโหลครับพี่
นี่ครับบรรยากาศร้านทุเรียนเฮียรักนะครับ ตลาดพารากอนรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ ยังไงก็
อ๋อพอดีติดลูกค้าหน้าร้านอยู่พี่แป๊บนึง
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิป Subscribe เป็นกำลังใจครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ที่เราจะลงให้กับทุกคนได้ติดตามกันนะครับ
โอเคครับครับ
กับบรรยากาศทุเรียนในช่วงฤดูกาลทุเรียนครับ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเริ่มกันแล้วครับ
ฮะ เขียนมือแล้ว
กับบรรยากาศ เอ่อร้านเฮียรักนะครับ
ค่ะ บอกบอก
นี่
เกิดอะไรแม่นแล้วเออเขาถ่ายอะไรแม่นก็รอได้ไม่เป็นไร แป๊บนึง
ไปแจ้งแล้ว
อ่ะพี่ชอบผู้ไหนจ้า